สวัสดีค่ะ แมวเหมียวเขี้ยวเพชรนะคะ ผู้จัดการทีมของน้องๆ Miss พี อาร์ มหานครข่าว แล้วก็ Miss Teen พี อาร์ Miss พี อาร์ International แล้วก็ Mister พี อาร์ ด้วยนะคะ แล้วก็ทีมมหานครข่าว เอ่อ ของเราใน ใน ในส่วนกลุ่มหนึ่งนะคะ แมวเหมียวก็อยากจะขออวยพรให้คุณแม่ทุกท่านนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ ในวันแม่วันนี้นะคะ ขอให้มีความสุขตั้งแต่เช้ายันค่ำเลยนะคะ ทั้งเดือนก็ว่าได้นะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ แมวเหมียวก็อยากจะมาบอกกับลูกๆทุกคนนะคะว่า รู้ไหมคะว่า วันที่เราไม่ได้เป็นแม่ เราจะไม่รู้หรอกว่าแม่รักเราแค่ไหน เมื่อก่อนนะคะ แมวเหมียวเคยคิดว่า เอ๊ะ ทำไมแม่จึงอยากให้เราโทรหา ทำไมแม่จึงอยากได้ของที่ลูกซื้อให้ ทำไมแม่จึงอยากได้เงินจากเรา วันนี้มันตอบโจทย์แมวเหมียวได้ ได้เลยว่าเพราะอะไร หนึ่ง ถ้าลูกให้เงินเราอะเรามีความสุขมาก เรามีความรู้สึกว่าเราเป็นแม่เขาอะเขารักเราอะเขาหาเงินได้เขาก็อยากจะเทคแคร์เรา ถึงจะให้แม่ร้อยสองร้อยรู้ไหมว่ามันมีความสุขมาก แล้วของที่ลูกซื้อให้ แม่ซื้อเองได้ ซื้อกินซื้อใช้ได้ แต่พอลูกซื้อให้อ่ะ เราอยากจะไปโฆษณาให้เพื่อนๆเราฟังว่าเนี่ยลูกฉันซื้อให้ ลูกฉันอยากให้ฉันสวย ลูกฉันอยากให้ฉันแบบสุขภาพร่างกายดี ลูกฉันซื้อมาให้ มันเป็นความภาคภูมิใจมากๆ แล้วอะไรที่เราเคยมีความสงสัยในในกับแม่เรานะคะ วันนี้มันตอบโจทย์ทุกอย่างเลยว่าเพราะอะไร แล้วเงินที่ลูกให้มาน่ะ บอกตรงๆเลยว่ามันจะไปไหนอะคะ ในเมื่อก่อนหน้านี้เราก็ดูแลลูกเรา เรา take care เราลูกเราตั้งแต่ลูกเราอยู่ในท้องใช่ไหม เราหากินเพื่อลูก เราทำงานหนักเพื่อลูกจริงๆ แม่ไม่เหลืออะไรไม่เป็นไร แต่ขอให้ลูกยังมีชีวิตที่เหลืออยู่ แล้วก็ยังมีเอ่อของกินของใช้เหมือนกับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นเชื่อเหอะ เงินที่เอามาให้แม่ แม่บอกเลยว่า แม่ไม่ได้เก็บไว้ให้ใครหรอก แม่ก็เก็บไว้ให้ลูกนั่นแหละนะ เราก็ไม่รู้ว่าวันข้างหน้าอะไรจะเกิดขึ้น อย่างน้อยแม่ก็เก็บมาให้ลูก แล้วโดยเฉพาะแม่เราอ่ะมีลูกตั้งสี่คนห้าคนอย่างเงี้ย เราไม่รู้ว่าเลี้ยงได้ยังไง ทั้งๆที่แม่เองก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรนะคะ ก็อยากจะบอกบอกลูกทุกคนว่ารักแม่ให้มากที่สุด วันนี้เป็นวันสำคัญของท่านก็ให้ท่านเถอะ และทุกวันก็ขอให้รักท่านตลอดไปนะคะ ขอให้ลูกๆทุกคนสุขภาพแข็งแรงพร้อมทั้งคุณแม่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ